ครับ สวัสดีครับก็จะมาแนะนำ พระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะซึ่ง พบน้อยมากครับแต่ว่าก็ถ้าเห็นก็ หยิบได้ครับ จึงนำมาให้ดูครับเพราะว่า ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะครับซึ่งคนรู้จักน้อยก็ดีเหมือนกันนะครับ ซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนี่ก็จะมีลักษณะ เนื้อเหมือนซุ้มกอธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ว่าพิมพ์ทรงนั้นแตกต่างไปจาก สิ่งที่เราคุ้นตาในกลุ่มของ มีกระหนกหรือไม่มีกระหนกแล้วแต่นะครับพิมพ์ขนมเปี๊ยะนี่จะเป็นกลมๆนะฮะกลมๆหลังนูนหรือหลังมี รอยกดนิดหน่อยนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงก็เป็นลักษณะพิมพ์ปางสมาธินะครับแล้วก็มีซุ้มล้อมเลยนะครับซุ้มประภามณฑลนะครับซุ้มกอนะครับ ซุ้มตรงนี้นะฮะแล้วก็มีประภามณฑลตรงนี้นะครับ ลักษณะของอย่างองค์นี้จะเป็นเนื้อแดงที่ค่อนข้างจะดูง่ายทีเดียวนะครับนะฮะ องค์อื่นๆที่เห็นก็จะดูง่ายเหมือนกันนะครับนะฮะแต่ไม่ค่อยเจอฮะ ลักษณะดูง่ายที่ว่าคืออะไรนะครับ ก็มีลักษณะครบทุกลักษณะนะครับอย่างเช่นองค์นี้นะครับ ได้ดูคราบกรุยังปรากฏอยู่ใช่ไหมครับคราบกรุนะฮะคราบปูนนวลขาวๆปรากฏอยู่ครับ ลองขยายดูนะครับเนี่ยฮะ นะฮะมีคราบกรุคราบปูนคราบยางไม้คราบเนื้อยุ่ยใช่ไหมฮะ คราบเนื้อยุ่ยแล้วก็มีอะไรอีกครับมีเม็ดทรายนะครับมีเม็ดทรายมนนะครับเม็ดทรายมน แล้วก็มีร่องทรายเห็นไหมฮะหลุมๆหลุดๆมาเนี่ยร่องทรายเม็ดทรายมนร่องทรายเต็มไปหมดครับ แล้วก็มีคราบน้ำว่านใช่ไหมฮะมีคราบน้ำว่านแล้วก็มีลักษณะของเนื้อเหี่ยวนะครับ และจุดสำคัญที่เขานิยมดูกันนะครับคือการแพร่กระจายของ เม็ดแร่เหล็กนะครับแร่เหล็กที่อยู่ในเนื้อนะครับที่เราเรียกว่าแร่ดอกมะขามอะไรก็แล้วแต่ก็คือแร่พวกกลุ่มแร่เหล็กนั่นแหละครับ มีการแพร่กระจายอยู่ในเนื้อนะครับนะแพร่กระจายอยู่ทั่วไปนะฮะลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ก็ครบ ทั้งหมด8ข้อ ในความลักษณะของความเป็นดินดิบนะครับ อันนี้เราก็ดูพิมพ์ทรงนะครับดูพิมพ์ทรงก็มี ซุ้มนะครับซุ้มกอใช่ไหมครับมีองค์อย่างนี้นะครับลองดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นมีลักษณะของรอยนิ้วมือกดนะครับรอยนิ้วมือกดนะฮะรูปนี้ไม่ค่อยชัดนะฮะแสงมันจังหวะแสงไม่ได้ฮะเดี๋ยวจะมีรูปชัดกว่านี้นะฮะ ก็ดูด้านข้างนะครับด้านข้างจะมองเห็นลักษณะความเหี่ยวนะครับลักษณะที่ชี้ให้ดูตะกี้นี่แหละนะครับ มีความเหี่ยวความยุ่ยนะครับมีลักษณะของมวลสารนะฮะความเหี่ยวเนี่ยทุกระดับเลยนะครับ ความเหี่ยวทั้งในชั้น ยางไม้ที่หุ้มนะความเหี่ยวในชั้นยุ่ย และความเหี่ยวในชั้นแกร่งนะฮะและก็ความเหี่ยวของเม็ดมวลสารนะครับมีร่องทรายชัดเจนนะฮะตรงนี้ก็จะเห็นร่องทรายนะครับ และมีความเหี่ยวในเนื้อนะครับเนี่ยฮะชัดเจนนะครับนะฮะดูทุกอย่าง เดี๋ยวว่าดูง่ายทีเดียวนะครับนะฮะลักษณะอย่างนี้ครับ เนี่ยเราเห็นลักษณะอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยปรากฏในพระเกศใช่ไหมฮะนะฮะความเนื้อยุ่ยอยู่ใต้ชั้นยางไม้นะฮะใช่ไหมครับ นี่ก็เหมือนกันลองดูอีกด้านหนึ่งครับถือว่าเป็นแท้ดูง่ายทีเดียวนะครับนะฮะ ชั้นรักชั้นเนื้อยุ่ยใช่ไหมฮะชั้นคราบกรุชั้นปูนครับปูนนวลก็เห็นใช่ไหมฮะตรงนี้ก็เห็นนวล แล้วก็เหี่ยวใช่ไหมฮะพรุนเหี่ยวแล้วก็มีการงอกของน้ำว่านขึ้นมานะฮะเป็นบริเวณที่ฉ่ำๆนี้การงอกน้ำว่านที่เป็นเม็ดๆนะครับแล้วก็งอกบนสันเป็นคราบๆนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็มวลสาร การแพร่กระจายของแร่เหล็กนะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ นี่ก็ถือว่าดูง่ายทีเดียวนะครับนี่ดูจากด้านบนนะครับ ชัดทุกข้อทุกหลักเลยนะครับ อันนี้ดูด้านหลังครับตะกี้ที่ไม่ค่อยชัดนะครับลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ จะเห็นว่ามีลักษณะของเนื้อยุ่ยใช่ไหมตรงลายมือใช่ไหมฮะ มีคราบกรุคราบปูน ใช่ไหมครับมีคราบปูนคราบกรุนะฮะคราบยางไม้นะครับแล้วก็มีเม็ดทรายมนนะครับ มนทุกจุดแล้วก็มีร่องทรายใช่ไหมฮะ นี่ครับลักษณะอย่างนี้ครับแล้วก็มีคราบน้ำว่านใช่ไหมตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับเห็นพวก การแพร่กระจายของ แร่เหล็กใช่ไหมฮะที่เราเรียกว่าแร่ดอกมะขามนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นเนื้อครูที่ดีมากครับเนื้อครูดูง่ายจริงๆนะครับ ลักษณะอย่างนี้ นานๆจะเห็นสักองค์นะครับอันนี้ผมก็จริงๆแล้วผมก็ มีชัดๆอยู่องค์เดียวองค์นี้แหละครับองค์อื่นก็ มัน ไม่สวยครับองค์นี้สวยที่สุดครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ดูองค์นี้เป็นเนื้อครูก็แล้วกันนะครับถ้าเห็นอย่างนี้ได้ก็หยิบเลยนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ